มาแทนที่ไอ้พวกสี่กุมารนี่ ไอ้สี่กุมารโตแล้ว ไอ้พวกนี้เริ่มอีกแล้ว อ่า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 เบาๆ <laughs> มันทำหนองเหรอ มันทำหนองเหรอคะ ขี้โคมันเลยขี้โคมันเลยแล้วมันไวไล่ๆกัน อืม ไอ้หนุนมันใหญ่กว่าสักหน่อย แต่ไอ้เนี่ยมันประมาณสองเดือนเอง อืม ใจหลามันทำไมได้ล่ะอืมขี้แตก แม่เอ้ย แล้วมึงก็ชังห้าทีดูมันตะอืม หัวจะปวด อืม เฮ้ยทำไมไม่ไปข้างนอกล่ะ ฮะ เดินเดินโดนน่าจะโดนตีไหมน่ะ ฮะ มึงนี่ หางานให้อีกแล้ว อืมพอเห็นแล้วก็คิดถึงไอ้ดำเกิง เออป่านนี้จะดำเกิงไม่ป่วยถ้าไม่ ถ้าว่ามันเดินได้ปกติมันได้วิ่งเล่นด้วย นี่ดำเกิงยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เลย ฮ่าเลย อย่าอย่านะอย่านะ กับน้องนี่กับน้องนี่นี่มึงกับน้องนี่ มึงที่มึงนี่ไปเล่นน้ำนี่เห็นไหมนี่ไป แช่ในกะละมังน้ำมันไปมันเอาขาจุ่มลงไปในกะละมังน้ำกินมันจุ่มเสร็จแล้วมันวิ่ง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 แล้วมันก็มาจุ่มใหม่แล้วก็ไปวิ่งวิ่งวิ่งนี่มันเปียกหมดเลยนี่ฮะ ครบขวบปีเลยนี่ ยังร้ายมีสางเลย ฮะ กับน้องนี่ไม่ได้เลย ตัวเองก็ร้ายกว่าน้องอีก รู้ตัวบ้างไหมเนี่ยฮะ ฮึ น่าเอาไปไหว้วัดซะนี่